สวัสดีค่ะ แพรวนะคะ ก็คือหลังจากที่เราเตรียมเอกสารแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้วก็จะต้องมาเดินเรื่องที่มหาลัยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาที่มหาลัยแล้ว ตึกแรกที่เราจะไปก็คือตึกอธิการบดีเพื่อที่จะไปจ่ายเงินค่าขึ้นทะเบียนอะไรไม่ใช่ เพื่อที่จะไปจ่ายเงินค่าใบรับรองคณะก่อนนะคะห้าสิบบาท แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปที่ One Stop Service เพื่อที่จะไปเอาใบเช็คเกรดแล้วก็จะไปที่ตึกคณะ เป็นตึกที่สามโอเค เดี๋ยวเราไปที่ ตึกอธิการก่อน นะคะ เขาบอกว่าในเพจใช่ไหมเขาบอกว่าอะไรนะ มันจะต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้ามหาลัย แต่ว่าตอนที่เรามาเราไม่ ไม่มีคนตรวจอ่ะ ก็เลย เออ ก็เลยไม่ได้ตรวจนั่นแหละ ตอนนี้นะคะเรา เดี๋ยวเราไปจะไปที่ตึกอธิการบดีก่อน โอเค แป๊บนึงนะ ตอนนี้เรามาถึงตึกอธิการแล้วนะคะ แล้วเรารอไปจ่ายตังค์ก่อน สวัสดีค่ะ คือมาชำระเงินค่าใบรับรองคณะค่ะ เราก็ได้จ่ายตังค์ที่ตึกอธิการบดีไปแล้วนะคะ ก็เป็นห้าสิบบาท ก็จะได้ใบนี้มา เราก็จะไปที่ตึก เอ่อ ข้างๆกันนี่แหละ แล้วก็ไป One Stop Service นะคะ ไปเอาใบเช็คเกรดก่อน สิ่งที่เราต้องใช้ในการมาขอใบเสร็จ เขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่เราจะต้องใช้ในการชำระเงินใช่ไหม แล้วก็ใช้บัตรนักศึกษา แล้วก็ไปบอกเขาว่ามาขอใบรับรองคณะนะคะ เขาก็จะคีย์คีย์ข้อมูลให้เรา แล้วเขาก็จะให้เราจ่ายตังค์ห้าสิบบาท แล้วก็จะได้ใบเสร็จมา แล้วเราก็ค่อยเอาไปขึ้นไปยื่นที่คณะอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปที่ตึก จำจำชื่อตึกไม่ได้ ก็เลยไม่ได้บอก <laughs> มันชื่อตึกอะไรอะไม่รู้อะ เดี๋ยวเราจะไปที่ One Stop Service นะคะ มันจะอยู่ตรงข้ามกับตึกนี่แหละ จะอยู่ตรงข้ามกับตึกอธิการนะคะ ตึกอธิการก็คือตึกที่อยู่ตรงข้ามตึกบริหาร แล้วก็จะอยู่ด้านหน้าเลย ก็จะเห็น ถ้าใครมาแบบก็จะเห็นนะคะ แล้วก็จะอยู่ติดกับ อะไรอะ นี่เลย เหนื่อย ร้อนอยู่นะแม่ หลังจากที่เราเดินออกมาจากตึกอธิการ อันนี้คือตึกอธิการบดีใช่ไหม ตึก ตรงนี้ก็จะเป็นหอประชุม หอขุนรามอะไรนี่แหละ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตึกสวปนะคะ แล้วก็จะมีธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วก็ ตรงข้ามกับตึกสวปจะเป็น ตึกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึง นั่นแหละ ก็จะมี One Stop Service อยู่ที่ชั้นหนึ่ง นะคะ โอ้โห ร้อนมาก รู้สึกตอนนี้คือเหงื่อ เปียกแมสไปหมดแล้ว มันคือตึก เค แอล บี นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ตึก เค แอล บี ชั้นหนึ่งนะคะ ก็คือตึก เค แอล บี อ่ะจะมี One Stop Service อยู่ด้านล่างชั้นหนึ่ง ฝั่งด้าน เรียกว่าฝั่งด้านซ้ายได้ไหมอ่ะ ก็นั่นแหละ อยู่ตรงข้ามกับตึกสวปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขอใบ ก็เรียกใบเช็คเกรดก่อน โอเค ไป โอเค เราได้ไปขอมาแล้วที่ อันนี้คือใบเช็คเกรดนะคะ เอ่อ สี่สิบบาท ที่ One Stop Service นะคะ แล้วก็ไปขอมาก็บอกเขาว่าขอใบเช็คเกรดหน่อย นี่คือ One Stop Service มันกลับด้านคือบางครั้งก็อาจจะอ่านไม่ออก นี่นะคะ เออ นี่คือตึก ใช่ อันนี้คือ เค แอล บี เดี๋ยวเราจะไปที่คณะมนุษย์ต่อนะคะ ก็คือคณะของเรานั่นแหละ ก็คือวันนี้แดดร้อนมากค่ะทุกคน วันที่เรามาทำโจทย์ เราจะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเอ่อตึกคณะของเรา ซึ่งมันก็ถ้ามาจากหน้ามอก็คือไกลมาก แล้วแบบเราต้องเดินอ่ะ มันไม่มีรถให้เรามา เออนั่นแหละ เมื่อกี้เราก็ไปขอใบเช็คเกรดมาแล้วใช่ไหม ต่อไปเราก็จะไปทำเรื่องจบที่คณะของเรานะคะ เออ มันคณะของเราก็จะอยู่ติดกับลานพ่อขุนเลย อันนี้เป็นลานพ่อขุน อันนี้คือคณะของเรา นู่น <laughs> ตอนนี้เราได้มาถึงที่หน้าตึกคณะมนุษย์เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ เคยมาหนึ่งครั้ง นี่คือครั้งที่สอง <laughs> นี่คณะมนุษยศาสตร์นะคะ เขาน่าจะมีสองตึกตึกนี้กับอีกด้านหลัง อีกตึกหนึ่ง เคยมาครั้งหนึ่งก็คือตอนที่มาส่งงานอาจารย์ นี่ก็จะมาเป็นครั้งที่สอง คือหลังจากที่เราไป ไปเลยวะ ไปหาเจ้าหน้าที่มาแล้วก็ได้ได้ใบนี้มานะคะ ให้เรากรอกข้อมูล แล้วก็รอเตรียมยื่น โอ้โห ดูทรงผม เตรียมยื่นเอกสารนะคะ ดูเม็ดเหงื่อของฉันสิ ค่ะ หลังจากที่เราไปยื่นเรื่องจบที่คณะมานะคะ คณะก็จะฉีกแล้วก็ให้ใบนี้มา แล้วก็เราก็รอแค่ไปรษณีย์มาส่งที่บ้านอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็ค่อยไปจ่ายตังค์แล้วก็ยื่นเรื่องจบอีกครั้งหนึ่งที่สวปนะคะ เดี๋ยว เราก็ตัดภาพไปที่อีกประมาณ สามสิบห้า วันหรือเขาบอกว่า
หกสิบวันเหรอ ไม่ใช่นะ
เขาให้เราประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า วันแล้วเราก็ค่อยไปเช็ค ว่า สภาอนุมัติเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เออ หลังจากนั้นก็ค่อยมาที่มหาลัยอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปที่อีกเดือนหนึ่งข้างหน้า
A few moments later.
ใบรับรองคณะมาถึงแล้วนะคะ เราไปยื่นเรื่องในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ ได้ใบรับรองคณะในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ก็ประมาณ สิบ วัน ก็ได้ใบรับรองคณะมาส่งที่บ้านนะคะ เราได้ไปรษณียบัตรแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะ แต่ว่า เอ่อ รายชื่อยังไม่อนุมัตินะคะ เดี๋ยวเรารอวันศุกร์ที่จะถึงนี้ว่าจะมีอนุมัติหรือเปล่านะคะ
วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ เราจะเข้ามาเช็ครายชื่อว่าสภาได้อนุมัติหรือยังนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เข้ามาที่ Google ก่อน หลังจากที่เราเข้ามาใน Google นะคะ ก็พิมพ์คำว่า eService อาร์ ยู นะคะ แล้วก็คลิกลิงก์แรกเลย พอเราเข้ามาใน eService อาร์ ยู นะคะ แล้วก็ใส่รหัสนักศึกษาของเรานะคะ หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วก็คลิกคำว่าตรวจสอบรายชื่อสภาอนุมัตินะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสนักศึกษาของเรา ถ้าใครที่สภาไม่อนุมัติก็จะขึ้นว่าไม่มีข้อมูลนักศึกษา ถ้าใครที่สภาอนุมัติแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็ไปทำเรื่องขอจบได้เลยนะคะ
หลังจากที่เราตรวจสอบรายชื่อที่สภาอนุมัติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปดำเนินเรื่องต่อที่มหาลัยได้เลย ในส่วนของเรานะคะ วิดีโอใน part นี้คือมันหายก็คือต้องขอโทษจริงๆนะคะ เราก็จะมาเล่าให้ฟังตรงนี้แทนเนาะว่ามันต้องทำยังไงบ้าง หลังจากที่เราชำระเงินเสร็จแล้ว มันก็จะมีค่าขึ้นทะเบียนบัณฑิต หนึ่งพัน บาท ค่าใบรับรอง หนึ่งร้อย บาท รับรองแล้วก็ใบทรานสคริปต์ หนึ่งร้อย บาท ถ้าเราอยากได้เป็นภาษาอังกฤษเพิ่มก็จะเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกที่จะเดินทางไปรับด้วยตัวเองที่มหาลัยนะคะ ก็จะเสียค่าส่งอีก ห้าสิบ บาท ของเราไม่ได้แบบของเราไปรับเองที่มหาลัยก็จะไม่ได้เสียค่าส่ง ห้าสิบ บาทเนาะ แล้วก็เราเอาเพิ่มก็จะเป็นค่าทรานสคริปต์อีก หนึ่งร้อย บาทที่เป็นภาษาอังกฤษ ก็จะเป็นทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย บาท หลังจากนั้นเราก็จะได้ใบเสร็จสามใบนะคะ แล้วก็เอาไปยื่นต่อที่สวปชั้นหนึ่ง หลังจากนั้นแล้วก็เอาไปยื่นให้เขาทั้งหมด สาม ใบเลย แล้วก็บอกว่ามาทำเรื่องขึ้นทะเบียนบัณฑิตนะคะ เขาก็จะให้เอกสารเรามากรอกเพิ่มเติม แล้วก็กรอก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 เสร็จแล้ว สิ่งที่ต้องเตรียมไปเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นสำเนาบัตรประชาชน สำเนาบัตรนักศึกษา ถ่ายหน้าหลังเลยนะคะ แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องด้วย แล้วก็รูปถ่ายชุดคุย สอง นิ้ว ในรูปถ่ายชุดคุยอ่ะคือเราเป็นคนถ่ายเองนะคะ ที่ที่เราแบบอัพรูปไปในใน ไอ จี หรือว่าอะไรเงี้ย เราถ่ายเองแล้วก็แต่งเอง แต่งหน้าเองด้วย <laughs> เพราะว่าเราจ้างร้านอื่นทำให้แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่พอใจ เราก็เลยแบบ อืม ทำเองดีกว่า ยังไงเราก็ มี skill ด้านนี้อยู่ประมาณหนึ่ง เออ เราก็เลยทำเอง แล้วก็รู้สึกชื่นชอบในรูปของตัวเอง ก็แบบจบทั้งทีก็เลยอยากมีรูปที่มันแบบว่าสวยๆใช่ไหมล่ะ แบบติดใบจบของเรา เออ นั่นแหละ นอกเรื่อง <laughs> กลับเข้ามา แล้วก็
รูปชุดคุยสองนิ้วสองรูปนะคะ แล้วก็เขียนชื่อด้านหลัง เขียนชื่อด้านหลังของเรานะคะ แล้วก็เขียนรหัสนักศึกษา เขียนคณะ แล้วก็เอกภาษาของเรา เอกอะไรของเราแหละ เอกที่เราเรียน เออ หลังจากนั้นนะคะ ก็ไปยื่นที่ช่องสาม เขาก็จะให้ใบที่เอาไว้ว่า เขาเรียกว่าอะไร ใบนัดรับ นัดรับวุฒิ เออ นั่นแหละ เขาจะให้มา แล้วเขาก็จะเขียนไว้แบบว่ารายละเอียดบอกว่าเราจะต้องมาวันนี้ วันนี้รับได้ในวันนี้ โอเค ถ้าใครส่งทางไปรษณีย์นะคะ ก็รอรับที่บ้านได้เลย ส่วนถ้าใครมารับเองก็จะรอประมาณเจ็ดวันนะคะ ถ้าทางไปรษณีย์ก็จะประมาณสิบสี่วันประมาณนี้
วันนี้นะคะเป็นวันที่เจ็ดมิถุนายนนะคะ วันที่เราไปขึ้นเรื่องขอจบนะคะ ก็เป็นวันที่ สามสิบ เออ สามสิบ พฤษภาคมนะคะ เราไปเช็คในวันศุกร์ เออ มันก็มีรายชื่อเราก็เลยไปจ่ายตังค์วันในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ให้ใบนัดรับอีกหนึ่งอาทิตย์ถัดมา เราก็จะได้เป็นใบนี้นะคะมา ไปเราให้คนอื่นไปรับแทนนะที่มหาลัยนี้ อันเนี้ยใบแรกที่ได้มาก็จะมีรูปนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นใบทรานสคริปต์นะคะ ภาษาอังกฤษ เราเอามาสองอัน เอาภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยมา ขอทีเดียวเลยแบบจะได้ไม่ต้องอันนี้นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็จะเหลืออันนี้ ใบเสร็จรับเงินค่าขึ้นทะเบียนบัณฑิตนะคะ หนึ่งพัน บาท แล้วก็เก็บไว้จนวันที่เรารับปริญญานะคะ
อันนี้คือเราได้รับมาแล้วในใบวุฒิของเราในวันที่เรามาอัดคลิปตรงนี้คือเราได้มาแล้วนะคะ ก็ในกรณีของเราเราไม่ได้เป็นคนไปรับเองนะคะ ในในการรับอ่ะมันจะมีสามกรณีก็คือส่งทางไปรษณีย์รับด้วยตัวเองแล้วก็มอบให้คนอื่นไปรับแทนนะคะ ในกรณีของเราก็คือให้คนอื่นไปรับแทน ถ้าเราให้คนอื่นไปรับแทนก็คือต้องมีใบมอบอำนาจ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของคนที่ไปรับแทนเรานะคะ แล้วก็เตรียมเอกสารให้ครบ แล้วมันจะได้แบบไม่เสียเที่ยวในการไปนะคะ ใบมอบอำนาจก็คือหาได้ทั่วไปเลยแบบว่าทางอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย แล้วก็ค้นหาได้เลย แต่ว่าในลิงก์มหาลัยเงี้ยก็มีเหมือนกันนะแบบใบใบมอบอำนาจอะไรเงี้ย เราก็เตรียมเตรียมไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ถ้าให้คนอื่นไปรับแทน ถ้าเราไม่มีใบมอบอำนาจเจ้าหน้าที่ก็จะไม่ให้เรามา อืม ทั้งหมดนี้ก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการจบ part สองอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นการเรียนจบที่แท้จริงนะคะ ก็รีบๆตามมานะคะทุกคน ก็คิดอยู่ว่าจะสมัครเรียนอีกดีหรือเปล่า หรือว่าคิดอยู่ว่าเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ หลักสูตรใหม่น่าสนใจมาก เนื้อหาต่างๆก็น่าสนใจมาก ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะคะ ว่าเราจะทำเกี่ยวกับอะไรเนาะ เกี่ยวกับมหาลัย หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากติดตามทุกคอนเทนต์นะคะ ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมา ยังไงวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย